ยัง พี่โอสามตัว
ตายแล้ว
โยได้อีกสองตัว
งัด เออรู้
เฮ้ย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 
ยารับให้หน่อยยารับให้หน่อย
อี
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมโอ Monaliza Channel นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเอาดาวคืนให้ Omen คนนั้นนะครับจากคลิปที่เขากดยอมให้ในคลิปที่เจอ toxic นะครับชนะวัดยา ชนะวัดยาเฮ้ยกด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  กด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 อ้าวแล้วมันไม่ตี สมควรได้ สมควรได้ผมก็จะมาเล่น rank กับเขาแล้วเอาดาวคืนให้เขานะครับเขาไม่ได้เกรียนเนี่ยอันเนี้ยประเด็นเขาไม่ได้เกรียนเขาเป็นคนเล่น rank ปกติครับผมก็เห็นใจเขากดมาคนเดียวอะไรเงี้ยครับก็คือนั่นแหละอารมณ์แบบเขากดมาคนเดียวแล้วแบบ ต้องมาเสียดาวหรอวะคือการเล่นคนเดียวใน rank แบบนี้มันเหนื่อยไงผมเข้าใจนะแบบคือพวกแบบถ้าไม่ใช่ pro player หรือว่าพวก rank top 100คือมันเขาเก็บดาวแต่ละดาวมันเหนื่อยนะเอาจริงๆอ่ะถูกปะล่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเอาคืนให้เขานะครับทุกคนก็ไปเจอกันในเกมนะครับจุ๊บๆมานะน้อง Omen เขาก็เล่นตัวเดิมนะครับเก๋โอ้โหโดนหมิ่นนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ
เนี่ยเริ่มมาโอ้มันไล่ยิงเขาเลย <laughs> เออเออมันว่าว เกี่ยวไปละ เอ๊ะ
เฮ้ยยาอะไรมาเนี่ยเอามาหน่อยดิ
เอ๊ะ สี่ตัวสี่ตัวคาเฟ่มาแล้วพี่ได้เล่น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 
ไม่เล่นไม่ได้จ้ะ
ตายได้คาเฟ่ตายไปได้ <laughs> โอ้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 เพนโอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
สวย
buff คืนได้ buff คืนกูได้3 kill อ่ะเจ้า <laughs> กูได้
สวยสวย
buff คืนกูได้3 kill อ่ะเดี๋ยวกูลงไปเล่นล่างเนี่ยกูรับกลางไปเนี่ย
อีกตอนใหญ่อยู่พี่รับกลางเลย
ปล่อยไปก็ได้ปล่อยไปไม่ต้องฝืนไม่ต้องไปสู้มันเดี๋ยวเพิ่งสู้มันป่ามันตัวอะไรวะเนี่ย
เวเนี่ยเอ้ยเวเลส
ไม่ใช่เพน
พี่โอพี่โอพี่โอ
เฮ้ยกันได้นะเว้ย ผลักให้
เดี๋ยวอันตินะโอเค
ตาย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  เฮ้ยอุ้มสองอุ้มสองมาดิจ้า
หลอก คาเฟ่มาคาเฟ่มาผมงัดแครี่นะ
เออ สวย
ว้า ผมลงล่างนะพี่
ตายแล้วตายแล้ว สวย
โอเค
โอ้โหเป็นโดนเดี๋ยวมา solo queue อ่ะทุกคน
สวยว่ะพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องไป
ไม่ตายว่ะ บูมันเกิดว่ะจ้า
มันบอลด้าผมออกของเวทวะ
โห
ตลกแดกเลย
จับดิจับดิจับดิจับตัวนึงดิ สวยโอ้โหว้าวเอ็ดเลยหวานเจี๊ยบแถวเนี้ย
วันเจี๊ยบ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 เว้ย จับว่าวก็โดนคลิปบนไปหนึ่งเวฟ
โอ้ย กูว่าว่ะกูผลักมันแล้วนะเว้ยเมื่อกี้น่าจะยิงให้ตายไปเลยเฮ้ยบนได้ปะ
ติดอยู่
เล่นดิเล่นดิบนอ่ะเล่นดิ เฮ้ยสวย สวย ไปเลยก่อนไปเลยก่อนไปเลยก่อน
เว ฟก่อน โยวิ่ง
ส่วนได้นะเว้ยเจ้า
รอรอรอ
โอ้เพื่อนเราเจ็บแล้ววะ มีเรือมารอดแทงอยู่
เอาเฮ้ย อุ้ยสวยจัดพี่
ไอ้กูผลัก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 โอ้มันง่ำกูว่ะแต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมนี่ยิงโอ้โหโอ้
ได้อยู่ได้อยู่เจ้าได้อยู่
งัดมีงัดมีงัดมีงัด
เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ยต่อมา
ผมจะตายแล้วเอ้ยตายตายตายสวนได้ปะงั้นอีกทีได้ปะมีปะ
3วิงัดสามงัด รอรอ
กูมีอันติ7 วิเล่นได้เดี๋ยวเลือดกูเต็มแล้ว
พี่ให้มันตันโดนก็ได้
ได้เลยนะเว้ย
อืม
มึงวิ่งมาขู่มาแล้วก็ทำวิ่งชนเข้าไปให้มันกด2อ่ะ ตายละ ได้
เอ้ยอารามง่ำผมอ่ะ
ง่ำไปแล้วใช่ไหม
ง่ำไปแล้วง่ำไปแล้วง่ำไปแล้ว
เดี๋ยว
พุ่งออกพุ่งออกเดี๋ยวมามาเดี๋ยวมามาอุ้ย เอ้ย Omen มาเติม
โอ้โห อย่างว้าวเลยกูไม่ได้ว้าวหรอกเมื่อกี้แต่แม่งเข้า map fog ไงไม่มีคนเปิด map fog ให้เมื่อกี้ถ้าได้อะได้ละ Omen ตายโอ้โหได้คอนเทนต์เลย Omen เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อน เราเข้าใจนาย ไม่ว่ากันเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ map fog กูฆ่าได้หมดเลย
ผมพร้อมละเอ้ยโอ้โหเหี้ยเพื่อนโดนผมช่วยเพื่อนอยู่เออตาย
อะไรกันครับเนี่ย ใจเย็นนะเว้ย กูมาทำเวฟให้นะเว้ย
ผมทำให้อยู่
อารามมันง่ำไปยัง
ผมรับ ยัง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  โอ้สามตัว
ตายแล้ว
โยได้อีกสองตัว
งัด รู้
เฮ้ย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 
ยารับให้หน่อยยารับให้หน่อย
อี ไป20 วิ20 วิโซตอง
เล่นได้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 เล่นให้กูก่อนให้ลำง่ำมึงอะ
มันจะวิ่งงับพี่เอ้ยงับเบ้า ทำละคาเฟ่มาละ ลองงานให้ตายซะ
สวย ฮ่าฮ่าไอตัวไหนมันพิมพ์มาต้นเกมเนี่ยไอตัวไหนมันพิมพ์วะ ตัวไหนมันพิมพ์วะเฮ้ย
ดูลองดู
ตัวนี้เหรอตัวนี้เปล่าใช่เปล่าตัวนี้ไม่น่ารักหรือเปล่า
3 วิ 6 เอ้ยอารามก่อนตาย เราตามให้แล้วพี่
เฮ้ยเพนมาเจีย
ได้ได้ งัดอยู่ตาย
มาดิครับ
ขึ้นได้
เก๋เหรอ
เอ้ย คือเป็นที่มันยืนมา <laughs> มันยืนมาเลย
ไอ้ฝั่งนั้นก็ไม่ห้ามมันหน่อยนะไอ้นี่ก็บ้ายอบ้าจี้วับกลับเลย
อุ้ยไอ้ที่นี่มันสุดจังวะแค่ไปที่เนี่ย
ไอ้ผมไม่ได้มากับมันนะบอกไว้ก่อนนะเกียรติเลยนะเขาว่า มานี่มานี่มานี่ของเก๊เหรอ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  ของเก๊เหรอของเก๊ของเก๊โดนของเก๊ไปดิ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 
ตอม โตมีตัวตอมเล่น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 ดูอารามอยู่ มันง่ำเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ อุ้ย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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ยหุบแล้วโอ้หุบสองหุบสองอย่างนี้บันเทิงบันเทิง อ้าวง่ำผิดตัว
ฮ่าฮ่า งามผิดตัวงามผิดตัวชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
ง่ำผิดตัวนี่ล่ะ เรียบร้อยครับ
บ๊ายบาย
เอีย มาแล้วเว้ยคาเฟนี่มาแล้วเว้ย
ของเก๊โดนของเก๊โดนของเก๊นะครับหมิ่นไงหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทผมเหรอเก๊ของเก๊มันว่าของเก๊
ไม่ธรรมดาว่ะ
เริ่มบูดีกว่าจะช่วยฟาร์มด้วย
ได้ เดี๋ยวว่ะ
โอ้หลุดตัวหนึ่งว่ะ น่าช่วยกูฟาร์มหลุมเลยจ้า
เอาเหรอไม่เป็นไรพี่
มานี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้โหอะไรเนี่ยอย่าช่วยเขาฟาร์มเดี๋ยวมันแย่งกันไอ้บวกได้นะว่าข้างล่างอะกูมานะเว้ย
ได้พี่
เฮ้ยแจ๋วนึงไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหโทษเลย
อ้าวนั่นน่ะ ผมฟิงงัดไปแล้วอ่ะ
เอาปะ
ต้องรอมันโดดใส่อ่ะ
ด้วงมาด้วงมา ด้วงหม่งโอ้ยด้วงหม่งออโต้เลยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ด้วงหม่งออโต้เลย เอามันแพ้เนี่ยอย่างเงี้ยมันแพ้นะเนี่ย
มันไม่น่ารอดผมว่า
มันแพ้นะเนี่ยมันแพ้เนี่ย
ดวงเกิดพี่ดวงเกิด รองัดดวงอยู่พี่
เอองัดดิงัดดิสวย
ยังเอาต่อ
โอ้ยกูตาย อะไรของมันวะน่ะ มันเอาหาวะเนี่ยยาเตะ โอ้โหทำไมกูอ๋อกูไม่ได้ฆ่าทั้งตัวเลยนี่หว่าเมื่อกี้
ใช่ผมข้ามสองเลยโอ้ซาต้าซาต้า เอือ
กูไปอยู่จ้ะ
ต้องลำใส่เขามันตาย อุ้ย เดี๋ยวเร็ว เออ
โอ้โหนิดเดียวเองโอ้ยเป๋ย เข้าบนมันได้นะเว้ย
โอ้โหพี่โอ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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ชิตโอ้ชิตมันเยอะมากเลยโอ้ เออ ข้ามาพี่โอข้ามาโอเค โอเคร่วงมาอีกตัว
มาดิหิวปะล่ะหิวปะล่ะ
ได้อยู่เพื่อนเราได้ละสบายละ
หิวปะล่ะอุ้ยทำไมเซเนียลมันใจถึงพึ่งได้จังวะน่ะ
ไอ้เหี้ยจิตไรดวงเลยแล้ว
เอ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
พี่โอมรออยู่มาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วพี่โอ
ไปอยู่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 3 2 1งั้นเลย
ไม่มีฟิก
เล่นมันดิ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 ไปเล่นมันดิทันอยู่นะทันอยู่นะ
มาเข้าเลส กลับมาแล้วกลับมาแล้วติดรวมกลุ่ม ทำอะไร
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 กลัวกลัวทำไมมันไม่ตีวะเมื่อกี้ อุ้ยยาเจ๊งว่ะ
วิ่งเลยพี่
ฟอเรนก่อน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 ฟอเรนมั่วฟอเรนมั่ว
อ๋อมาเลยมาเลยมึงเก่งฆ่าคนเก่งหน่อยฆ่าคนเก่งหน่อยฆ่าคนเก่งหน่อย
ฟอเรนมั่ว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 
สวย
ได้นะเว้ยได้อยู่นะเว้ย
ระวังไฮยาลำพี่
โอ้โดนตีกูหมดเลยโดนตีกูหมดเลยโดนตีกูหมดเลย
สวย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  เฮ้ยไฮยาเตะไฮยาเตะตาย
ไม่ได้ไม่ได้ด้วงมันรอเขกกูอยู่ด้วงมันรอเขกกูอยู่
ได้ได้ได้อ่ะหมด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 
เอาด้วงมันไอ้ด้วงมันกิ้งหมดด้วงมันกิ้งหมด
เป็นหมดเป็นหมด
อะไรของมันวะ
เฮ้ย
โอ้กูตายละ
โอ้ชีตโอ้
เล่นโง่โง่
<laughs> ดวงมันจะต้องตายเนี่ยรอบเนี้ยเนี่ยมันต้องตายตาย ตายเอาให้ตาย เออเออนั่นแหละมันอยู่แถวนี้แหละเอาดิจุกดิจุกดิเอ้ยจุกดิพี่อ๋อ <laughs>
<laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยทำไมมึงเอาฮาปะเนี่ยไอ้ดวง อ้าวยกไปแล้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 ว
ผมมียกละ อ้าวหรือล่างแตะ ก็เอาบูมานะ
เฮ้ยบวกได้นะบวกได้นะเอ้ยบูไม่ก่อนนะเออปล่อยแม่งปล่อยป้อมแตกไปเอาบูเดือบูคุ้มกว่า
นะเอาบูนะ นี่เลยปิดมันเราปิดมันเดี๋ยวเราปิดมันแล้วถ้ามันหัว
บูคุ้มกว่าบูคุ้มกว่า อันนี้เดี๋ยว
มาแล้ว
โดนปิดกล่องโดนปิดกล่องลำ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 
เรียบร้อยครับ
สนุกจังเว้ยตบเด็กเว้ย
ด้วงอยู่ป่าเลสพี่เพิ่งตีเลสเอง
มันยิงแบบหน่อมแนมมากเลยนะมึงดูลาวิวยิงแบบไอ้
ด้วงเพิ่งตีเลสนะ
คาเฟ่เออกูไปอยู่
หัวบนเต็มเลย
กลางก็ได้นะ
เฮ้ยตันโดนตันโดน
เจ็บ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 คาเฟ่นี่เจ็บ
ดอกไม้ไม่โดน
มันจะไปไหนมันจะหนีไปไหน ยอมจำนนแล้วเถอะจะได้ไม่ต้องเมื่อยนิ้ว ยอมจำนนยอมตายให้ดินกบหน้าไอ้จ่าได้ดิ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 
พัดไปแล้ว
เออมันทำไปแล้วดิดิ ลอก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 เหรอลอกเหรออุ้ยดวงเหี้ย
นี่ไอพี่อ๋ออุ้ย แรงจังวะ อุ้ยมีลำไหมเนี่ย
สาราแปดกูบอกเลยสาราแปดกูบอกเลยสาราแปด ไปแทงเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยอุ้ย เข้าไปหน่อยมาเข้าไปหน่อยเมื่อกี้ เฮ้ยอากาศหัวร้อนเหรอเอ้ยใจ <laughs> ทำทำไม เข้าไปตบเขาแล้วก็ฟิกออกมา <laughs> บวกได้นะเว้ยอยากบวกแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ
ผมก็อยากบวกมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอวขวาจ้ะเจอเลยเจอเลยเจอเลยนั่นน่ะ ฟิกงัดด้วยสองนัดไอ้โดนโดนตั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 นโดน ได้เล่นได้เล่นชะตาขาด ชะตาขาดกูบอกเลยชะตาขาด
ดวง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 พี่โอ
เดี๋ยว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 มาดิ
เยอะนะ
เดี๋ยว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 
แต่ไม่โดน
ตายละตายละบ่งเงี้ยบ่งเงี้ยตายละแบะ
ให้เตะโอเคกลางหมดเลย
ไอ้กล่องมันแตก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 
โอเค
ตามาแตกตามาแตก จริงสินี่ จริงสิโอ้โดนตันอีกโดนตันอีก
ปั๊มดีใจดวงมาจ้า
หิวกูดิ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 ดูดเลือดดิดูดเลือดเต็มเลย อ่าฮ่า
สวยสวย
สวยสวยสวยพี่สวยสำหรับ mission เอาดาวคืนให้ Omen ก็สำเร็จนะครับผม2ดาวนะครับทุกคนก็เกมนั้นมันต้องชนะถูกไหมล่ะอะถ้าพูดถึงนะเกมนั้นมันต้องชนะชนะปุ๊บเขาได้1ดาวใช่ไหมก็ถ้าบวกกันเก่ามันก็แต่ถ้าแพ้เราต้องเก็บเป็น2เข้าใจปะที่ผมบอกไปต้นคลิปนั่นแหละก็คือเราก็ต้องเล่นให้เขาได้2ดาวเท่ากับให้มันอยู่เป็นที่เดิมนะครับอันนี้ก็ mission ก็สำเร็จแล้วนะครับผมไม่ได้เล่นให้เขาจนเกินแบบเกินคำว่ามาเอาคืนให้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอยากคุยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผมจะมานั่งอ่านนะครับทุกท่านจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย love you นะครับ